ต่อไปเป็นเรื่องหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ฉบับวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามสิบห้ามีเรื่องที่น่าสนใจดังนี้
ความจริงสอนความจริง ว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่ง
เมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นายสมนึกอายุสี่สิบสี่ปีกับนายนออายุสามสิบปีอยู่บ้านหนองตะเคียนได้ออกไปทอดแหหาปลาที่คลองชลประทานบ้านดงพิกุล นายนอได้จับปลาหมอได้ตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าจะเก็บปลาไว้ที่ไหนเพราะไม่มีภาชนะใส่ จึงได้ใช้ปากของตนเองนั้นคาบปลาไว้ แล้วก็ใช้สองมือหาปลาต่อไป และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ขณะที่นายนอคาบปลาอยู่นั้นปลาได้เกิดดิ้นจนหลุดเข้าไปในลำคอเป็นเหตุให้นายนอล้มทั้งยืนนายสมนึกไม่สามารถจะช่วยดึงปลาออกมาได้จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ทับทัน
ให้ทำ คิดทำแต่กรรมที่ดี
หลังจากนั้นนายนอมีอาการไม่รู้สึกตัวแพทย์ได้ช่วยกันใช้คีมดึงปลาออกมาจนสำเร็จทำให้นายนอซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าเสียชีวิตแล้วกลับฟื้นคืนสติอีกครั้งแต่หลังจากนั้นก็เกิดมีอาการชักกระตุกอีกจึงถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลอุทัยธานีแต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นแพทย์ผู้รักษากล่าวว่าถึงนายนอจะรอดชีวิตก็จะมีอาการแบบเจ้าชายนิทราทางญาติก็บอกว่าทำใจไว้แล้ว ภายหลังทางญาติได้นำตัวผู้ป่วยกลับบ้านโดยอ้างว่าไม่มีเงินรักษา นายนอก็ได้เสียชีวิตลงในระหว่างทางสร้างความเสียใจให้แก่ญาติพี่น้องเป็นอันมาก